มาแล้วค่ะแม่ตุ้มพาทำ channel สวัสดีนะคะพี่ๆน้องๆทุกท่าน พบกับแม่ตุ้มพาทำ channel นะคะมาอีกแล้วมาอีกแล้วพบกับสิ่งดีๆมีประโยชน์และไม่มีประโยชน์ไร้สาระและมีสาระนะคะเกี่ยวกับการเที่ยวการกินหลากหลายแนวนะคะ มาเลยค่ะแม่ตุ้มพามาเดินตลาดนะคะตลาดเย็นนะคะหาซื้อกับข้าวเราต้องล้าง มือด้วยแอลกอฮอล์ก่อนนะคะวัดอุณหภูมิ ตามกำหนดกฎเกณฑ์ของตลาดนะคะ หาดูกับข้าวกันค่ะนี่เจอแล้ว
ปลาทับทิมเท่าไหร่จ๊ะ ปลาทับทิมเท่าไหร่ อันนี้ตัว
ถามราคาปลาทับทิมนะคะแต่ไม่เอาเอาปลานิล ตั้งใจเอาปลานิลไปทอดอยู่แล้วค่ะ
ว่า วัวไปก้อนมาฉีดแล้วไหม ทีเดียวจบ เอาหนูเอาไอ้นู่นน่ะอันริมสุดอ่ะ เอาริมสุดได้เลยกิโล เอาไล่ไปทีละอย่าง
ร้านผลไม้ค่ะร้านผลไม้ดูกันเอานะคะ อะไรโลเท่าไหร่อะไรราคาเท่าไหร่
เรียกไม่ถูกแล้วละไมหรือมะไฟ
นี่เป็นเยลลี่ เยลลี่อัดเม็ด
ละไม เอาพวงหนึ่งนั่นแหละ โล น้อยไปมั้ย ละไมละไม
กี่ร้อยโล ม่วงโลละ10 บาท โลนึงอะไรอีก
อย่างเดียวจ้ะ
จ้า 450,000จ้า
เดี๋ยว ฟักตังก่อน <laughs> ฟักตังจ่ายค่าละไมก่อนค่ะ
วันนั้นก็ไปหาที่บ้านก็บ้านก็ล็อกไม่ยอมให้
ร้านขนมหวานเราไม่แวะ <laughs> มาซื้อไข่ไก่ด้วยค่ะ ตุ้มชอบซื้อทีละหนึ่งแผงตุ้มเอาเบอร์ใหญ่สุด เบอร์ใหญ่10ใบ47นะตุ้มเอาแผงหนึ่งตุ้มชอบเป็นแผงค่ะ ซื้อบ่อย เดี๋ยวไข่แตกหมดเอาไปใส่ตู้เย็นเลยทีเดียวแผงหนึ่ง มีหลายราคานะคะ เลือกซื้อเอาตามใจชอบเลย มีหลายเบอร์หลายราคาเนาะ มาดูไข่เค็มค่ะ ไข่เค็มใบละ6 บาท ไข่เยี่ยวม้า ราคาเท่าไหร่เอ่ย ไม่ได้ติดราคา อยู่ใน6 บาท 7 บาทนะคะ ไข่เยี่ยวม้า มีอะไรกินก็ต้องมีไข่ติดตู้เย็นไว้ค่ะ อันนี้เป็นแกงถุงนะคะ แกงถุงตุ้มสั่ง ซุปเนื้อค่ะ ซุปเนื้อ2 ถุงเนาะ อย่างเดียวเลย2 ถุง มาอุ่นใส่หม้อเอา นี่นะคะ ละไมที่ซื้อมา ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ FC ใหม่ FC เก่าท่านที่มารับชม แม่ตุ้มพาทำ channel ในวันนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ แม่ตุ้มก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ